อาณาจักรอยุธยา อยุธยาเป็นเมืองหลวงของสยามเป็นเวลา 400 กว่าปี สถาปนาขึ้นโดยพระรามาธิบดีที่หนึ่ง พระเจ้าอู่ทอง เมื่อวันศุกร์ที่ 4 มีนาคม พุทธศักราช 1893 และถูกทำลายโดยกองทัพพม่าในสมัยพระเจ้าเอกทัตเมื่อ 7 เมษายน พุทธศักราช 2310 อยุธยามีกษัตริย์ปกครองทั้งหมด 33 พระองค์ 34 รัชกาล จาก 5 ราชวงศ์ ราชวงศ์อู่ทอง ราชวงศ์สุพรรณบุรี ราชวงศ์สุโขทัย ราชวงศ์ปราสาททอง ราชวงศ์บ้านพลูหลวง มีพุทธศาสนาแบบหินยานเป็นศาสนาประจำอาณาจักร แต่ในขณะเดียวกันก็ยังมีความเชื่อด้านวิญญาณนิยม และพุทธศาสนาแบบมหายานเจือปนอยู่ด้วย และในระดับสูงสถาบันกษัตริย์ของอยุธยาก็ยังใช้พิธีกรรมที่เป็นฮินดู